ข้าวของแพงทุกอย่าง ถูกอย่างเดียวนะ ยาบ้านะ ไอ้รัฐบาลส้นตีนนะครับ แล้วจะไปหาของถูกที่ไหนอะนะเอาถูกอย่างหนึ่งนะค่าแรงนะอืมน้ำมันก็ขึ้นขึ้นแม่งทุกอย่าง ลงอย่างเดียวไงนะยาบ้า กัญชากระท่อม นี่มึงจะมอมเมาเยาวชนให้เป็นซอมบี้กันหมดประเทศหรือไงนะ ทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะอืม อย่าไปฟังไอ้พวกกูรูรายการ ไอ้พวกอะไรนะการตลาดพวกสร้างแบรนด์เยอะเลยนะ เอาล่ะพวกท่านเหล่านี้ก็มีความรู้แหละนะ อย่างเช่นอะไรผมเคยดูรายการรายการหนึ่งก็แล้วกันเป็นรายการเกี่ยวกับธุรกิจนะ ร้านกาแฟนะ แต่เขาขายขนมเค้กดีใช่ไหม อาจารย์ด่าชิบหายเลยนะกูรูด่าชิบหายเลยนะ บอกว่าร้านกาแฟเนี่ยคุณต้องชูกาแฟ ให้ขายดี ไปชูให้เค้กขายดีได้ยังไง มีไอ้ไอ้กากหมูเจียวมีไหมครับหมดยังเอากากหมูเจียวหนึ่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวโอ้โหมีหลายอย่างมากอะ เกาเหลา เกาเหลาเลือดหมู กะเพราหมูกรอบ ข้าวกะเพราเนื้อกะเพรา โอ้ยเยอะแยะคะน้าเนื้อน้ำมันหอยนะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหรือเนื้อครับ
มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อค่ะ
เหรอฮะ
หม้อนะ
เหรอ ผมเอา เกาเหลาหมูแล้วกันครับป้า ชามพิเศษเท่าไหร่ฮะ
สามห้า
เอาเกาเหลาหมูพิเศษชามหนึ่งนะครับแล้วก็เอาข้าวเอาเป็น
โจ๊กเกาเหลา
ข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาวแล้วกันนะ
กะเพราเนื้อไข่ดาวเกาเหลาหมูพิเศษ
ครับ
เกาเหลาหมูพิเศษกะเพราเนื้อไข่ดาว แล้วก็กากเจียวพิเศษ
ครับ ก็คือ ร้านเนี้ยนะครับปอประทีปปอประทีปนะปอประทีป ดูเมนูครับ มีหมดอะนะ ข้าวกะเพราเนื้อ กะเพราหมูกรอบข้าวหมูกระเทียมไข่เจียว เกาเหลาเลือดหมูมีนะ เออนี่ กรุณาเรียกใบเสร็จจากพนักงานด้วยนะคะ ชื่อบัญชีธนาคารคุณคุณนุชชลดีอะไรเนี่ยเขตกระโทกนะอ๋อน่าจะเป็นลูกจ้างขายแน่นะครับ เป็นการวางระบบนะ ระบบระบบ วันนี้ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะบ่ายโมงดูอ่ะ ยังมีคนอยู่นะครับมีคนอยู่ ขอบคุณมากครับป้าครับ
รับน้ำอะไรดีคะ
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวพวกก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องมีไม่มีไม่ได้นะ ทำเองนะครับเนี่ย ของที่ทำเองหมดแหละนะ อืม อืม เลิกไม่ได้ว่ะไอ้แคบหมูเนี่ยไอ้พวกกากหมูเจียวเนี่ยเลิกไม่ได้จริงๆนะ เอาละเดี๋ยวระหว่างนี้รอก่อนนะครับ รอก๋วยเตี๋ยวก่อน คือ ร้านปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับตรงปอโต้นะ ปอโต้มหาชัยเนี่ยนะครับ มีนอกจากก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม มีข้าวด้วยนะ อาหารตามสั่งนะครับ ข้าวกะเพราหมูกะเพราเนื้อ หมูกระเทียมไข่เจียวหมูสับคะน้าหมูน้ำมันหอยเนื้อน้ำมันหอย มีหมดนะ ผมบอกเลยนะครับ เขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะเขาก็เลยเอาหมูกับเนื้อเนี่ยนะครับ มาแปลเป็นเมนูอื่นได้อีกนะเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการ ทำให้วัตถุดิบเขาเนี่ยนะครับ เคลียร์หมดวันต่อวันได้นะ มีการแตกแขนงไปสู่ลายอื่นด้วยไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวนะเออดีทำไปเถอะ อย่าฟังไอ้พวกกูรูรายการ ไอ้พวกอะไรนะการตลาดพวกสร้างแบรนด์เยอะเลยนะ เอาล่ะพวกท่านเหล่านี้ก็มีความรู้แหละนะ อย่างเช่นอะไรผมเคยดูรายการรายการหนึ่งก็แล้วกันเป็นรายการเกี่ยวกับธุรกิจนะ ร้านกาแฟนะ แต่เขาขายขนมเค้กดีใช่ไหม อาจารย์ด่าชิบหายเลยนะกูรูด่าชิบหายเลยนะ บอกว่าร้านกาแฟเนี่ยคุณต้องชูกาแฟ ให้ขายดี ไปชูให้เค้กขายดีได้ยังไง โอ้ยด่าเสียเสียหายหายผมละสงสารไอ้เจ้าของธุรกิจนะ คือผมจะบอกว่างี้ คนทำธุรกิจอ่ะ เขาต้องทำทุกอย่างแหละนะเพื่อให้ธุรกิจเขารอดนะ ไม่ใช่ไปรักษาอุดมการณ์จุดยืนจนมากเกินไปอ่ะนะ ไม่ยอมปรับเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอ่ะไปไม่รอดนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวถูกต้องคุณควรจะมีข้าวด้วยนะ ควรจะมีอาหารตามสั่งด้วยอันเนี้ยถูกต้องที่สุดนะครับ เอาพวกของสดที่เราขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มาแปลเป็นอย่างอื่นได้ ทำเป็นข้าวได้หมูในก๋วยเตี๋ยวก็มาทำเป็นข้าวได้ ไอ้เนื้อที่ขายอยู่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ทำเป็นข้าวได้เนื้อตุ๋นก็อะไรกะเพราเนื้อตุ๋นไงนะ มันก็ช่วยให้ลูกค้าเขามีตัวเลือกนะอย่าไปรักษาอะไรกันเยอะแยะเลย แหมต้องมารักษาจุดยืนในแบรนด์นะเอาละ คุยเยอะกินก่อนนะ เกาเหลาฮะ อะไรอะสามสิบห้าบาทเกาเหลานะ นี่นี่โหโคตรถั่วงอกเอ้ยไม่ถั่วงอกผักบุ้งนะเห็นป่ะ นี่นี่ถ้าเราสั่งผักบุ้งแยกเนี่ยสิบบาทมั้งเขามีนะมีให้แยกด้วยสิบบาทแต่เราไม่ต้องแยกใส่มาเยอะแล้ว นี่ผมกินแบบไม่ปรุงเลยนะ เฮ้ย อร่อยเว้ย อร่อยอร่อย เขาเขียนเอาไว้เลยว่า พริกเผ็ดมากนะ ชิมก่อนปรุง อันนี้ผมยังไม่ได้ปรุงเลย เขาใส่มาอยู่แล้วเนี่ยไอ้พริกในก๋วยเตี๋ยวนะ เฮ้ยปอประทีปดีอ่ะ ดีจริงๆนะอืม โอ้เอา วิ่งแต้มหมดโรงพยาบาลนะ อืม มาดูฮะ หมูชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้แหละนะ อืม ดูเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ สามสิบห้าบาทโคตรเยอะเลยนะ ผมกินข้าวก่อนดีกว่า เท่าที่สังเกตมานะร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้ามี ขายอาหารตามสั่งด้วยนะอร่อยทุกร้าน ไม่รู้เป็นไรนะเออทำไมเขาไม่เปิดร้านอาหารตามสั่งวะ ขายก๋วยเตี๋ยวก่อนทำไมอืม เนี่ยกะเพราเนื้อ คือเนื้อแบบว่าให้มาเต็มๆอย่างเงี้ยยังไม่รู้จานเท่าไหร่เดี๋ยวต้องถามป้าเขาเด้นะอืม อืม อืม เอาเนื้อเนื้อนุ่มมาก ขอเดาเลยเนื้อหมัก <laughs> หมักในก๋วยเตี๋ยวป่ะไม่รู้นะ คือเนื้อนุ่มอ่ะอืม อืม แต่ไม่ค่อยเผ็ด เฮ้ย จะว่าไม่เผ็ดไม่ได้เว้ย เริ่มแล้วเนาะอืม เริ่มละอุแล้ว เฮ้ย อืม อร่อยเนี่ย อืมชอบกินพริกเยอะๆอย่างเงี้ยพริกโรยไป หาเป็นโรคกระเพาะอยู่ หมอให้กินอาหารอ่อนด้วย อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่อืม ถ้าเจาะไปนะ ไข่แดงไหลนะ ใส่ใจในการทอด ดู เจาะไหมโอ้โหแน่นอนเลย นะอืมอืม อืม กินเลย แต่มาให้เยอะด้วยเนี่ยไม่รู้กี่บาทเนี่ยเดี๋ยวถามป้าเขาดูดิ อืม ไม่หมดหรอก อืม เออเพื่อนๆนะ อาหารตามสั่งเขาอร่อยจริง นัวเขาเรียกผัดแล้วนัว แล้วพอคั่วมา คือมันไม่ได้แฉะ แต่ก็ไม่แห้งมากไปเฮ้ยดีว่ะอืม เราฝากเลยนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ข้างๆปอโต้มหาชัยเนี่ยฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลมหาชัยก๋วยเตี๋ยว ป.ประทีปนะเก๋าเรืออืม อืม เออวันนี้วันที่สิบสองกรกฎาคมนะที่เซ็นทรัลเนี่ย เขามีงานไอ้เทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับไปกินดูเมื่อกี้ผมจะกินอยู่แล้วกล้องไม่ได้เอาไปไม่กินดีกว่า แต่อยากกินเดี๋ยววันหลังต้องมากินมีเวลาอีกห้าวัน งานเขามันเจ็ดวันแต่ว่า วันนี้วันที่สองแล้วนะเหลืออีกห้าวันอืมอือหือ โอ้โห ผัดกะเพราเขานัวมากอ่ะ เค็มอ่อนๆเผ็ดดันๆแจ๋วแจ๋วแจ๋วอืม อืม อืม อืมกากหมู กากหมูเนี่ย กินกับข้าวก็อร่อยนะอืม ของที่แม่งอร่อยมักแม่งมักจะไม่ดีต่อสุขภาพ จริงๆ แต่มันดีต่อหัวใจนะ อร่อยอร่อยอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆนะ เช้าวันเสาร์จะมีตลาดนัดแถวบ้าน แม่ต้องซื้อไอ้หนังหมูมาเขาเรียกอะไรมันหมูเออมาหั่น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  แล้วก็มา คั่วในกระทะ ให้เป็น ได้น้ำมันหมูด้วยแล้วก็ได้ กากหมูเจียวด้วย นั้นในสำรับข้าวจะมีน้ำปลาพริกนะซอยไว้ มะนาวบีบนิดนึงโอ้โหตายห่า พ่อผมชอบกิน <laughs> ผมก็เลยชอบมันตั้งแต่เด็กอ่ะอืม อืม อืมเฮ้ยแนะนำเลยนะเกาเหลาแม่งก็ดีว่ะ คือกินได้หมดหรอก เรื่องจริงนะ ป้าครับไอ้ข้าวกะเพรานี่จานกี่บาทอ่ะ
ข้าวกะเพรากะเพราอะไรคะ
ข้าวเนื้อไข่ดาว
ห้าห้าถ้าไข่ด้วยก็สิบบาทหกห้าค่ะ
หกห้า
ค่ะ
อืมถามไม่เฉยฮะ
ค่ะ
อยากรู้
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเท่าไหร่
ข้าวเปล่า
เกาเหลา
เกาเหลา
เกาเหลาหมูเท่าไหร่
สามห้าค่ะ
เนื้อก็สามห้า
ค่ะสามห้าทุกอย่างค่ะเกาเหลา
อืม เกาเหลาสามห้าทุกอย่างนะ ข้าวกะเพราเนื้อ เท่าไหร่ห้าสิบห้าบาท เพิ่มไข่สิบบาทอืม ถือว่าถูกอะนะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้ไข่ใบเท่าไหร่แล้ว ไข่ไข่ดิบนี่ใบละห้าหกบาทแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่าทอดสี่บาท ปกตินะอืม เอาละฮะ พอแล้วดีกว่าจะกินแล้วนะครับใครมีโอกาสนะผ่านมาลองดูนะ เปิดทุกวันไหมครับเนี่ย เปิดทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันอืม
ค่ะ
เปิดทุกวันปิดกี่โมงฮะ
สามทุ่มสี่ทุ่มอะค่ะ
สามสี่ทุ่ม
จ้ะ
เปิดได้กี่โมงครับ
หกเปิด อาจจะเย็นของปิดก็เก้าโมงสิบโมงอะค่ะ
เก้าโมงสิบโมงเปิดถึงสามสี่ทุ่มเลยโอ้โหสุดยอดมาก
ค่ะ
เปิดยาวนะสามสี่ทุ่มปิดนะอืม ใครมีโอกาสผ่านมาลองดูนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวปอประทีปนะตรงข้างกอโต้มหาชัยนะ เปิดทุกวัน หยุดเฉพาะวันที่ไม่เปิด นะ
หยุดเฉพาะวันที่พนักงานป่วยวันหนึ่งก็ต้องหยุดกันหมดอะ
อ่า หยุดเฉพาะวันที่ไม่เปิดแต่สโลแกนคือว่าเปิดทุกวัน ประมาณสิบโมงถึงสามทุ่มใครมีโอกาสแวะเข้ามานะอย่าเพิ่งเชื่อผมแวะเข้ามาก่อนนะครับ โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ